ไหม
ได้ครับ
อืม
ที่ดินเปล่าได้บ้านมือสองได้
คอน คอนโดก็ได้
ครับแต่ที่ดินเปล่านี่หมายถึงว่าต้องมีแปลงที่ว่าพร้อมจะสร้างนะฮะ
อืม
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ใช่ซื้อเฉพาะตัวที่ดินคืออย่างตอนไปซื้อบ้านมันเป็นสัญญาคู่กันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อืมอืม
ที่ดินแล้วก็ที่จะซื้อ
สิ่งปลูกสร้าง
อ่าสิ่งปลูกสร้างอาคารที่ว่า
ต้องมีอะไรนะเมื่อกี้บอกอะไรนะต้องถ้าเป็นที่ดินเปล่าต้องมีอะไรนะ
คือว่าต้องมีแปลงดูมีว่ามีมีความพร้อมใช่ว่าเราจะเริ่มสร้างแล้วแล้วก็มี
ต้องมี อ๋อเหรอ สมมติสมมติผม
ครับ
จะมาเข้าโครงการนี้ผมไปติดต่อซื้อที่ดินเอาไว้เนี่ย
ครับ
แล้วผมจะเอาอะไรมาต้องมาโชว์
คือในโครงการนี้คือเราไม่ใช่ว่าให้ปล่อยซื้อที่ดินเปล่าในกรณีที่เขามีที่ดินอยู่แล้วและประสงค์ที่จะสร้างบนที่ดินของตนเองเราก็เข้าโครงการนี้ได้ครับ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าขอไปซื้อที่ดินเปล่าแล้วสร้างทีหลังอันนี้จะไม่ได้ครับ
แต่ถึงแม้จะมีที่ดินอยู่แล้วก็ต้องมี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 ความคืบหน้าว่าจะสร้างแล้วล่ะ
อ่าถูกครับ
ถึงจะเข้าโครงการได้ต้องมีแปลนบ้านแล้ว
ครับผมก็มีราคาประเมินมาว่าราคาก่อสร้าง
อ๋อ
อืมอืม
ประมาณ เท่าไหร่นะครับ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ คืออันนี้มีมีหลายคนเปรียบเทียบบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งที่ถ้าถ้าพูดถึงในแง่ของผู้บริโภคเนี่ยเป็นครั้งที่ดีที่สุดในการจะได้สิทธิประโยชน์เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ไอ้สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอนจำนองอะไรเนี่ยคือสรุปแล้วเราต้องจ่ายเท่าไหร่คะสำหรับคนที่จะกู้
ครับ คือ ตามปกติแล้วเนี่ยอย่างเวลาไปซื้อบ้านจะมีค่า ใช้จ่ายหนึ่งก็คือว่าค่าธรรมเนียมในการโอน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตามปกติก็คือ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
แต่คนซื้อกับคนขายจะแบ่งกันคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ครับ
ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีค่าธรรมเนียมในการจดจำนองอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ จำนอง
ก็เป็น
อืม
สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าในกรณีถ้าบ้านสามล้านบาทเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ คือ หกหมื่น บาทนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ค่าจ่ายดอกเบี้ยสมมุติเฉลี่ยอย่างสองปีเนี่ยในอัตราที่ที่อยู่ใน
อืม
ตลาดเลย
เกณฑ์ทั่วๆไปเนี่ยคิดว่าแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ พออย่างสองปีนะฮะ สี่เปอร์เซ็นต์ ของสามล้านมันก็ประมาณแสนนิดๆ
อื
ครับก็คือถ้าเกิดสองปีก็ประมาณสักสองแสนครับ
ม
อืม
อืมซึ่งหมายความว่าคราวนี้ผู้
ไม่ต้องจ่ายเลย
ค่าธรรมเนียมการโอน
ผู้ที่ซื้อไม่ต้องจ่ายเลยเหรอคะ
ครับ
ไม่ต้องจ่ายใช่ไหมฮะ
ครับคือในค่าธรรมเนียมของการโอนกับค่าจดจำนองนี่คือทางธอสจะ
รับผิดชอบ
จ่าย
รับผิดชอบนะ
คือจะจ่ายให้ครับครับผม
โอ
อืม
อืม้
แล้วทอส
ไหวเหรอครับ
ไหวไหม
ไม่คือ
<laughs>
ภาระตรงนี้คือเป็น
รัฐบาล
รัฐบาลเป็นคนครับ
จะจ่ายไหมฮะ
อ่า
ทีนี้ คนกรุงเทพกับต่างจังหวัดได้สิทธิ์ได้โควต้ามีแบ่งไหมฮะ
เอ่อไม่ไม่ได้มีแบ่งแบบเป็นโควต้าที่
ชัดเจน
ชัดเจนแต่ว่าเรามีการแบ่งคร่าวๆตามตามที่เอ่อที่ธอสเคยปล่อยก็คือว่าในกรุงเทพถ้าคิดเป็นเม็ดเงินเนี่ยประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็
อืม
ต่างจังหวัดถ้าสี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบ
แต่ถ้าเกิดว่าคิดเป็นจำนวนคนเนี่ยในต่างจังหวัดอาจจะมากกว่าเพราะว่าราคาบ้านหรือว่าราคา
จะเยอะกว่า
ต่อหลังเนี่ยน้อยกว่า
ครับผมแต่ว่าในกรุงเทพเฉลี่ยแล้วล้านกว่าขึ้นแ
อืม
อื
ต่
อืม
ม
ว่าใน
อืม
ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะล้านลงมาครับ
แต่ทั้งหมดทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับคิวเท่านั้นคือมาก่อนได้ก่อน
เพราะ
ครับ
ใช่ไหมครับจะต่างจังหวัดจะกรุงเทพก็เหมือนกัน
ครับแต่คิวนี่คืออย่างที่ผมเรียนก็คืออย่างน้อยเอกสารจะต้องครบหนึ่งคือมีบัตรประชาชนมีสำเนาทะเบียนบ้าน
ต้องครบอืม ทะเบียนบ้าน
มีหลักฐาน
สัญญาจะซื้อจะขาย
เกี่ยว จะซื้อจะขายและเกี่ยวกับรายได้ด้วยว่าโอเคทำงานอะไรมีรายได้
อืม อืม
ที่ไหนก็คืออย่างน้อยๆก็ก็ต้องมีทั้งสี่อย่างนี้ครับครับ
ครับ
อืมถ้าเอกสารครบคุณสมบัติครบแล้วเนี่ยธอสจะพิจารณาให้สำหรับผู้ที่มีคนมีรายได้มากเป็นพิเศษไหมเพราะเอออันนี้มีกำลังในการผ่อนเยอะแน่เราให้คนนี้ก่อนดีกว่า
อ๋อไม่มีครับ ก็คือมันมีคิวอยู่ครับ
อันนี้ ถ้าครบเนี่ยตามคิวเลย
ครับ
นะไม่ต้องมาดูว่าเอ้ยเธอมีเงินเดือนมากกว่าฉันเออ
ความเสี่ยงน้อยกว่าไหมอืม
ไม่มีครับคือ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
สำหรับโครงการนี้คือว่าเราไม่ได้ดูว่าใครมีเครดิตดีแล้วได้ก่อนจะไม่มีครับคือทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
อื
อืม
ครับครับ
ในทางกลับกันค่ะมีคนวิจารณ์เยอะนะคะนักวิชาการบอกว่าจริงๆแล้วเป้าหมายเนี่ยเพื่อให้คนมีบ้านหลังแรกโดยเฉพาะคนที่มีรายได้จำกัด
ม
ครับ
คำถามคือว่าคือพูดง่ายๆนะคะถ้าคุณสมบัติครบลูกเจ้าสัวลูกนักการเมืองคุณพ่อเป็นเจ้าของตึกนักธุรกิจก็ได้สิคะ
อืม อืม คือในโครงการนี้คือเราก็จำกัดราคาบ้านด้วย
อืม
อืมอืม
คือบ้านราคาต้องไม่เกินสามล้านบาทตามสัญญาจะซื้อจะขาย
ซื้อรีสอร์ทหัวหินก็ได้นี่คะ ซื้อซื้อแบบเป็นคอนโดริมหาดหัวที่หัวหินเลยก็ได้สิคะ
คือในโครงการนี้เรา จำกัดว่าคือถ้าเกิดใครยังไม่มีเจ้าของบ้านอย่างที่เมื่อกี้พูดว่าลูกเจ้าสัวหรือลูกเศรษฐีเขาอาจจะยังไม่เคยซื้อบ้านเป็นของตัวเองก็ได้
อ่าอ่า ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าเกิดเข้าเกณฑ์ทุกอย่างก็
ไม่เกี่ยงใช่ไหมคะ
สามารถเข้าครับครับแต่ว่าราคาบ้านนี่ค่อนข้างจะสำคัญมีคำถามเยอะว่าโอเคซื้อบ้านมาตั้งห้าล้านจ่าย
อืม
อ่า
เองถ้าสองล้านอีกสามล้านบาทเนี่ยมาใช้ดอกเบี้ยศูนย์
สิทธิ์นี้ได้ไหม
ก็ไม่ได้ครับคือเราเช็คที่ราคาบ้านแต่คำถามที่ว่าทำไมต้องสูงถึงสามล้านบาทจริงๆเรา
ค่ะ
เราจำกัดไว้ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทในเบื้องต้นนะไอตอนแรกที่คุยกันว่า
อืมอืม
ราคาไหนแต่คราวนี้พอมาดูแล้วเนี่ยคนในกรุงเทพคนในเมืองเนี่ยอย่างคอนโดอะไรต่างๆเนี่ยจะ
อ๋อ พร้อมซื้อได้มากกว่านั้น
รา ราคามาล้านแปดถึงสองล้านสองเนี่ยคือก็เลยมีความ
ใช่
รู้สึกโอเคน่าจะจำกัดที่ สามล้านบาทแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทาง
สามล้านบาท
ปฏิบัติเราก็จะเน้นไปที่ล้านห้าแสนบาทลงมาก่อนครับ
อ๋อเหรอฮะอ๋อเน้นตรงนี้ก่อน
ครับ ครับ
อืม
คือให้สัดส่วนมันค่อนข้าง
อ๋อ
จะเหมาะสมเพราะว่าถ้ามันเกิดไม่งั้นปุ๊บเอาสามล้านสามล้านมันก็จะได้จำนวนอาจจะน้อย
ซึ่งซึ่งดูการเกลี่ยตรงนี้
ครับ
อืม
ด้วยใช่ไหมคะเพราะมันมีผลว่า
ครับครับ
อืม
ตกลงแล้วคนคนกลุ่มไหนกันแน่ที่ควรจะได้จากเป้าหมายของโครงการจะมีเกลี่ยแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็จะดูไป
พร้อมกันไปเลย
คร่าวๆเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ถ้าเราไป ปล่อยเยอะๆปุ๊บสองล้านกว่าขึ้นไปเนี่ยคน ต่างจังหวัด
ท้ายๆ
ก็อาจจะได้น้อย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะดู
อืม
ตรงนี้ด้วยแต่อาจจะไม่มีกฎที่
ใช่
ตายตัว
ตายตัวครับครับ
ตายตัว
ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้มีจำนวนหัวเนี่ยมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืม
อ่า
เพราะจริงๆเป้าหมายหลักๆเนี่ยคนที่ยังไม่เคยมีบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ดูก็คือว่าราคาบ้านจะประมาณไม่เกินล้านห้านะ
ครับ
ครับครับ
อืม
อืม
ยื่นเริ่มยื่นวันที่เก้าคาดว่าเร็วสุดจะรู้ผล เมื่อไหร่ยังไงถ้าคนที่ไปยื่นแล้ว
คือถ้าเกิดตามเกณฑ์การอนุมัติ ตามปกติของธนาคารก็ขึ้นอยู่ความพร้อมของรายได้ความพร้อมของเอกสารถ้าเกิดว่ามีความพร้อมมากก็ภายใน
อืม เอกสาร
เจ็ดวันถ้าเกิดว่าอย่างช้าก็ประมาณถ้าสองอาทิตย์ครับ
ก็น่าจะรู้แล้วอืม
ครับ ครับครับ
อืม
เราเป็นเพื่อนบ้านอยู่ใกล้กันนะคะ ที่ทำการอยู่ใกล้กันเรามีโควต้าคิว
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ค่ะค่ะไม่ได้ก็ไม่ได้ค่ะ
คือโครงการนี้ต้องโปร่งใสครับคือว่าเพราะเพราะว่าจำนวนอาจจะมีไม่เยอะ
อืม อืม
สองหมื่นห้าพัน ล้านอาจจะดูเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเฉลี่ยถ้าเกิดว่าบ้านหลังละสักสองล้านบาทแล้วกันสองล้านบาทจะได้ประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
โอ้โห
คน
แป๊บเดียวก็หมด
น้อยมาก
น้อยน้อย
แล้ว
น้อยมาก
ครับ
อืม
อืม
นะฮะเอาละฮะก็ติดตามดูวันจันทร์นี้พร้อมนะฮะเสาร์อาทิตย์นี้ก็เตรียมเอกสารให้เรียบร้อย
ค่ะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็วันจันทร์ไปที่ทอสนะครับไม่ต้องปะไม่ต้องไปหวังพบคุณวรวิทย์นะฮะ
ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่ครับไม่หวังครับ
เดี๋ยวฉันจะต้องไปยื่นกับคนนี้แล้วออก
ได้ชัวร์
ช่องเก้าวันนี้ขอบคุณมากคุณวรวิทย์เดินทางมาไกลมากนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เดินเท้ามาก็ถึงค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรา